ต้นนี้คือต้นก้ามกุ้งด่างนะคะที่ เขาบอกว่า อบมาแล้วเดือนหนึ่งนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mikihome คลิปในวันนี้นะคะทุกคนเราอยากจะมาแชร์เรื่องราวของเรานะคะ เป็นประสบการณ์ตรงนะในการซื้อต้นไม้ของเรานะคะ แล้วโดนหลอกค่ะ จะมีเรื่องราวยังไงนะคะ จะดราม่าแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะทุกคนเราอยากจะมาแชร์เรื่องราวการซื้อต้นไม้ของเรานะคะ แล้วก็โดนหลอกนะ ซึ่งเราคิดว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะเคยโดนแบบเรานะคะ ทีนี้เราจะมีวิธีการสังเกตต้นไม้ยังไงว่าโดนหลอกไหมนะคะ แล้วก็ เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเราอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เอาไว้ เป็นอุทาหรณ์ละกันเนาะจะได้ไม่โดนแบบเรานะคะ สืบเนื่องมาจากช่วงเดือนมกราคมนะคะ ช่วงปลายเดือนนะ เราได้มีการแบบเอ่อเริ่มสะสมไม้ด่างนะคะ เป็นแบบต้นแรกๆเลยนะ แล้วก็เป็นต้นที่มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ติดตามเรานะคะ ใน Instagram Mikihome เก้าสิบเก้า ก็จะเห็นว่าเรามีการโพสต์รูปนะคะ ต้นไม้ต้นหนึ่งนะ ซึ่งต้นนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะเป็นต้นที่เราเนี่ยได้ไปประมูลมานะคะ ในเพจ Facebook เพจหนึ่งนะ แต่เราจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือมีบุคคลคนหนึ่งนะคะ เขามาโพสต์ไว้นะว่าต้นนี้เนี่ยมีการ อบมาแล้วนะคะหนึ่งเดือนมีรากเดินแล้วอ่ะเราก็เริ่มสะสมไม้ด่างใช่ไหมยังไม่ค่อยแบบมีความรู้มากมายอะไรนะคะ ก็ไปประมูลมาแล้วก็ได้มาในราคา สี่หลักค่ะทุกคนราคาสี่หลักนะคะ แล้วก็มีการนัดรับต้นไม้นะคะ ที่สถานที่แห่งหนึ่งนะ วันที่ไปส่งมอบต้นไม้เนี่ยก็มีการเอาต้นไม้ใส่ถุงมาอย่างดีเลยค่ะทุกคนมีใบไม้หนึ่งใบนะคะ งอกมาจากกระถางนะ ตอนนั้นเนี่ยก็คิดนะคะว่าต้นไม้ที่เราได้เนี่ยก็น่าจะสวยและใบก็สวยด่างก็สวยนะคะ ทีนี้ค่ะทุกคนก็กลับบ้านมานะ ซึ่งวันที่ไปรับเนี่ยไปนัดรับตอนตอนเย็นนะคะ แบบค่ำๆพอกลับบ้านมาตอนเช้าค่ะทุกคนเราก็สังเกตเห็นปลายใบมีสีน้ำตาล สีดำนะคะ หรือว่าใบเนี่ยมีอาการช้ำน้ำนะคะ มันมีสาเหตุไม่กี่อย่างค่ะทุกคนก็คือเรายกตัวอย่างเช่น หนึ่งนะคะ รากอาจจะเดินไม่ดี สอง มีรากแล้วแต่ว่ารากอาจจะเน่านะคะ สาม ก็คืออาจจะเกิดจากการขนส่งนะคะ แล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆข้อนะคะที่ เกิดขึ้นได้นะคะจากสิ่งเหล่านี้นะคะทีนี้การสังเกตของเรามันก็เกิดประเด็นขึ้นค่ะทุกคน เอ่อเราก็เลยสงสัยว่าต้นไม้ของเราเนี่ยมันมีปลายใบสีน้ำตาลมันน่าจะเกิดมาจากรากแน่นอนนะคะเราก็เลยทำการเปลี่ยนกระถางค่ะในเช้าวันถัดมาแล้วสิ่งที่เราพบค่ะทุกคนก็คือว่าต้นไม้ต้นนี้ค่ะทุกคนมันมีรากอากาศแบบแห้งๆรากฝ่อนะคะซึ่งแบบว่ามันไม่มีรากขาวๆที่กำลังเดินขึ้นใหม่เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ทุกคนดูนะคะตามนี้เลยนะคะ
ใส่กระถางนี้มานะ แล้วก็มีวัสดุปลูกที่ค่อนข้างดีนะคะ คือเป็นเพอร์ไลท์กับมะพร้าวสับเนาะ แล้วก็มีออสโมด้วยนะคะ ซึ่งเราพบว่าต้นไม้เนี่ยมันมีอาการแบบเหมือนจะช้ำๆเฉาๆนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหม คือปลายใบอ่ะมันเป็นสีน้ำตาลนะคะ อ่าเราก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่ามันผิดปกติหรือเปล่า ก็เลยแกะดูนะคะ ต้นนี้คือต้นก้ามกุ้งด่างนะคะ ที่ เขาบอกว่า อบมาแล้วเดือนหนึ่งนะคะ ทุกคน ทุกคนลองดูนะคะ นี่คือสภาพรากที่อบมาแล้วหนึ่งเดือนนะ ในความเป็นจริงอะถ้าอบมาแล้วหนึ่งเดือนมันควรจะมีแบบรากฝอยที่เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือ อบมาหนึ่งเดือนนะคะ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีความแบบดำๆนิดนึงอะเราก็เลยทำการตัดใหม่แล้วก็ปูนแดงทานะคะ ทีนี้ วิธีการแก้ปัญหาต่อไปของเราก็คือ เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยไป อบนะคะ ไปอบเพิ่มนะ เพราะว่า ถ้าแบบเนี้ยเราปล่อยไว้อะมันก็อาจจะ ตายได้แน่นอนนะคะ คือว่าอันเนี้ยมันดูมีรากใช่ไหม แต่รากอะมันฝ่อทุกคน คือมันแบบมันข้างในมันเหมือนมันไม่มีอะไรอะแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะขาดตรงนิ้วก้อยเรานะคะ มันจะมีรอยขาดอยู่นะเห็นไหม อ่ะส่วนรากตรงเนี้ยก็คือแบบแห้งๆไปเลยอะ
ทีนี้นะคะทุกคนเราก็เลยทักไปหาทางร้านนะคะมีการพูดคุยกันว่าเออต้นนี้เนี่ยมันรากยังเดินไม่ดีนะส่วนรากที่มีเนี่ยมันก็เป็นรากแบบฝ่อๆนะต้นไม้ก็เหมือนจะไม่ค่อยไหวแล้วอะไรแบบนี้นะคะจึงได้มีการตกลงกันสุดท้ายเนี่ย เราเนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะไปคืนนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างไกลเนาะแล้วในวันที่นัดกันเนี่ยเราก็ไม่สะดวกนะคะจึงตัดสินใจเก็บต้นไม้ต้นนี้ไว้ค่ะเวลาก็ผ่านเรื่อยมาค่ะทุกคนจนมาถึงตอนนี้นะคะระยะเวลาเกือบ สี่ถึงห้า เดือนแล้วเรานะคะคิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ กู้ชีพต้นไม้ต้นนี้ได้นะคะทุกคนแต่สุดท้ายเนี่ยมันไปต่อไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน อันนี้คือต้นไม้ที่เรามีความพยายามกู้ชีพน้องเขามานะคะตั้งแต่ปลายเดือนมกรานะคะทุกคนจนมาถึงตอนนี้เนี่ยระยะเวลาก็ สี่ถึงห้า เดือนได้แล้วนะคะก็ น้องเขาก็อยู่ในสภาพเนี่ยนะคะทุกคนมาเรื่อยๆแล้วเราก็มีการแบบแกะดูรากเช็ครากทุกๆสองเดือนนะคะปรากฏว่ารากเนี่ยมันไม่เดินเลยค่ะทุกคนมันเป็นอาการที่แบบว่าแห้งไปเลยนะคะ เราพยายามทุกวิถีทางแล้วนะคะสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยต้อง move on นะคะจากต้นนี้นะคะ หลังจากประสบการณ์ลูกใหญ่นะคะที่เราได้รับมาวันนี้นะคะเราก็เลยมีวิธีสังเกตง่ายๆนะคะมาบอกทุกคนกันว่า ต้นไม้ที่ เราอาจจะโดนหลอกได้เนี่ยมีอาการแบบไหนบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นของเรานะที่เราเจอก็คือว่าปลายใบเนี่ยมันจะมีอาการแบบเป็นสีน้ำตาลนะคะสีดำและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะค่อยๆลามไปเรื่อยๆนะคะอาการเหล่านี้เนี่ยเราอยากจะให้วิธีแก้กับเพื่อนๆนะคะก็คืออยากจะให้ทุกคนนะคะเคาะออกมาดูนะคะว่าตามจริงเนี่ยมันมีรากไหมหรือว่าถ้ามันมีรากจริงเนี่ยรากมันเน่ารากมันฝ่อไหมนะคะถ้าเกิดว่าเราดูตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็อาจจะช่วยได้นะคะแต่ว่าถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยใบเนี่ยมันอาจจะค่อยๆคายน้ำค่อยๆเหลืองแล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะอย่างของเรานี้นะคะทุกคนทุกคนลองดูนะคะว่ามันมีแค่ใบเดียวใช่ไหมถ้าเกิดว่าใบนี้เนี่ยมันตายไปแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะกู้อะไรกลับมาได้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพบเร็วก็จะได้แก้ปัญหาเร็วแล้วก็ตรงจุดนะคะ วิธีแก้ไขนะคะที่เราคิดว่าดีและเหมาะสมที่สุดนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนเจอว่ารากมันยังไม่เดินนะคะหรือว่ามีรากแห้งๆนะคะวิธีแก้ก็คือให้รีบเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากนะคะโดยใช้ในอัตราส่วนที่เขาระบุไว้ข้างขวดนะคะหรือว่าจะใช้เป็นตัวเจลก็ได้นะคะเจลในการเร่งรากนะคะอ่าเพื่อนๆก็ลองหาดูนะคะว่าในท้องตลาดเนี่ยมีตัวไหนหรือว่าสามารถหาซื้อตัวไหนได้เร็วที่สุดนะคะก็เอาตัวนั้นมาใช้ก่อนนะคะในช่วงนั้นทีนี้เมื่อเราแช่น้ำยาเร่งรากเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาไป อบนะคะในถุงโดยใช้เป็นมะพร้าวสับนะคะมะพร้าวสับเยอะๆนะคะอาจจะผสมเพอร์ไลท์หรือว่าสแฟกนัมมอสก็ได้นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็อาจจะใช้เป็นสแฟกนัมมอสล้วนๆก็ได้นะคะแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องความชื้นนิดนึงนะคะเวลาใส่ถุงอบนะคะก็ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะให้ข้างในเนี่ยมันเป็นความชื้นเนาะมีการแบบควบแน่นแบบระบบปิดนะคะแล้วก็ปิดถุงยาวๆไปเลยเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะก็เอาออกมาดูหน่อยนะคะว่ามันมีรากไหมหรือว่ามันยังแห้งอยู่ก็แก้ไขปัญหาเหล่านั้นต่อไปค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนได้ลองแล้วนะทุกวิถีทางและทั้งเร่งรากเร่งปุ๋ยเร่งอะไรก็ตามแล้วนะคะแล้วก็มันยังไม่สำเร็จนะคะยกตัวอย่างเช่นของเราเป็นต้นนะคะอันนี้คือผ่านมาสักประมาณสี่เดือนเกือบเข้าเดือนที่ห้าแล้วนะคะทุกคนเราก็คิดว่าต้นนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะกู้ได้แล้วนะคะเราก็อยากจะให้ทุกคนนะคะไม่ต้องคิดมากนะเอาเรื่องราวเหล่านี้นะคะไว้เป็นประสบการณ์ในคราวหน้าเนี่ยเราจะได้ไม่พลาดเป็นครั้งที่สองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเราอยากจะฝากคลิปนี้นะคะไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะคะที่เอ่อ ซี เอฟ ต้นไม้เก่งแบบเรานะคะ สำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย